คำเตือนคลิปต่อไปนี้อาจจะมีภาพที่ทำให้ใครหลายๆคนขนลุก กรุณาตั้งสติทำใจร่มๆ และก็ค่อยๆนั่งดูไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass ทุกๆคนมีสิ่งที่รู้สึกว่ากลัวหรือเปล่า บางคนก็กลัวแมลงสาบ บางคนก็กลัวงู กลัวจิ้งจก บางคนก็กลัวความสูง แต่คำว่าโฟเบียนั้น มันยิ่งกว่าคำว่าความกลัวซะอีก เพราะมันคืออาการประสาทอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าภาวะวิตกกังวล และมันก็มีอาการแทรกซ้อนขึ้นมา เช่นหายใจไม่ทั่วท้อง หัวใจเต้นแรง หนักๆหน่อยก็หมดสติ หรือไม่ก็เสียสติไปเลย อาการกลัวแบบนี้มักจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก เพราะอาจจะมีอะไรมากระทบจิตใจ จนทำให้จำฝังใจ และก็เกิดให้มีอาการกลัวนั่นเอง โอเค งั้นผมจะพาไปดูกันนะครับ ว่าโฟเบียเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง อ๋อ ผมยกมาแค่บางส่วนนะครับ เพราะว่าโฟเบียเนี่ยมันมีเยอะแยะมีมากมายเหลือเกิน โอเค เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วใครกลัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลย เย้ อันดับสิบ อารักโนโฟเบีย อารักโนก็มาจากคำว่าอารักเน่ ที่หมายถึงอสูรกายแมงมุมของตำนานกรีกนั่นเอง อาการนี้คืออาการของคนที่กลัวแมงมุม ซึ่งเป็นอาการที่พบเห็นได้ทั่วไป โดยเฉพาะเด็กๆ และก็พวกผู้หญิง จะมีแนวโน้มที่จะเป็นอาการนี้มากกว่าผู้ชาย ก็เช่นเดียวกันกับโอฟิดิโอโฟเบีย หรือก็คืออาการของคนที่กลัวงูนั่นเอง ท่านผู้ชมกลัวงูไหมครับ หรือว่ากลัวแมงมุมหรือเปล่า สำหรับผมสัตว์สองชนิดนี้ชิวๆนะครับ ผมไม่ได้กลัวไม่ได้อะไร ถ้ากลัวงูนี่ผมกลัวมันกัดมากกว่า อันดับเก้า อะโครโฟเบีย หรือก็คืออาการกลัวความสูงนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในยี่สิบคนนะครับ ก็จะมีอาการดังกล่าว ก็ถือได้ว่าเป็นอาการกลัวทั่วๆไป แต่คนที่จะเข้าข่ายอะโครโฟเบียนั้น จะต้องมีอาการแทรกซ้อนเวลาที่พวกเขายืนอยู่บนที่สูงๆ เช่น คลื่นไส้ วิงเวียน ใจเต้นแรง ส่วนคนที่รู้สึกกลัวๆนะครับ เวลาอยู่ที่สูงๆเฉยๆเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเข้าข่ายนะครับ มันเป็นความกลัวขั้นพื้นฐานอยู่แล้ว ใครไม่กลัวก็แสดงว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งพอสมควร ไม่เชื่อก็ไปดูผมตอนที่ผมไปเที่ยวผาหำหดดูนะครับ หดหรือยังไม่รู้นะครับ จับดูแป๊บ <laughs> ไม่ใช่ละ ไอ้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องคำดูแล้วมันหดไม่หด แม่งโคตรกลัวเลย ดูยงยีนี่ อันดับแปด ซีโนโฟเบีย หรือว่าอาการกลัวคนแปลกหน้า เช่นจู่ๆเราเดินไปเห็นชาวต่างชาติตัวใหญ่ๆและเรารู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องไม่อยากจะอยู่ใกล้ๆเขาไม่อยากจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอยากจะหนีออกมาให้ห่างๆอาการนี้นะครับยังรวมไปถึงเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่มองไม่เห็นเช่นเราเห็นแม่น้ำขุ่นๆหรือว่าเห็นแม่น้ำที่มีสีเขียวข้นจนเรามองอะไรไม่เห็นข้างล่างนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นข้างล่างนี่แหละมันจึงเกิดอาการกลัวและก็อาจจะมีอาการที่จินตนาการไปว่าไอ้ข้างในที่มองไม่เห็นนั้นมันอาจจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวอยู่ก็เป็นได้ อันดับเจ็ด claustrophobia หรือว่าอาการกลัวที่แคบๆหรือที่ปิดมิดชิดเช่นลิฟต์ถ้ำในรถแคบๆในรถไฟหรือว่าห้องเก็บของเล็กๆรวมไปถึงห้องเก็บของใต้บันไดอีกด้วย อาการนี้นะครับก็เกิดมาจากหลายสาเหตุเช่นอาจจะมีความหลังฝังใจในวัยเด็ก ตอนเป็นเด็กนะครับอาจจะโดนขังอยู่ในที่แคบๆปิดตายเอาไว้ไม่ยอมให้ออกมา คนที่เป็นโรคหวาดระแวงนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการกลัวที่แคบแบบนี้รวมอยู่ด้วย อืมบ้านเรานี่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับใครที่กลัวที่แคบเนี่ย ท่านผู้ชมมีใครกลัวที่แคบหรือเปล่าคอมเมนต์ลงไว้ข้างล่างทีผมอยากรู้ว่าเวลาเขากลัวที่แคบๆเนี่ย มันจะรู้สึกยังไงนะครับเพราะตอนผมอัดรายการอยู่เนี่ยสตูดิโอผมนี่ก็แคบซะเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็นั่งเงียบๆอยู่ในห้องคนเดียวบ่นอยู่หน้าคอมนี่แหละแต่ผมก็ไม่ไม่รู้สึกกลัวอะไรนะ อันดับหก ฮีโมโฟเบียหรือว่าอาการกลัวเลือด แค่ได้เห็นเลือดสีแดงๆนะครับก็สามารถทำให้เป็นลมล้มพับลงไปได้ หลายๆคนนะครับอาจจะฮากแตกฮากแตนอาเจียนออกมาเลยก็มีคนที่มีอาการดังกล่าวก็จะพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะทำให้เห็นเลือดสีแดงๆเช่นหนังแนวแหวะแอคชั่นบูล้างผลาญเลือดสาดนี่คนพวกนี้ก็จะไม่ดูเด็ดขาดนะครับหรือแม้กระทั่ง พวกเขาไม่อยากไปหาทันตแพทย์ไม่อยากไปหาหมอฟัน บางคนไม่อยากไปโรงพยาบาลเลยก็มีแหมถ้าป่วยมาแล้วจะทำยังไงเลยเนี่ยไม่ยอมไปโรงพยาบาล ให้เหตุผลว่าอะไรกลัวเลือดนะครับ อันดับห้า ทริปโนโฟเบีย ต่อจากอาการกลัวเลือดนะครับอันนี้ก็คืออาการกลัวเข็ม อาการแบบนี้นะครับผมเห็นผู้ชายอกสามศอกเนี่ยก็เป็นกันเยอะเลย อาทิเช่นเพื่อนผมนะครับเวลามันไล่กระทืบกันเนี่ยมันไล่ฆ่ากันมันไล่ตีกันมันไม่กลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้หน้าสามมีดดาบ ไม่เคยกลัวแต่ถ้าว่ามันดันกลัวเข็มเข็มอันเล็กๆนี่แหละนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เพราะว่ากลัวว่าจะเจ็บนะครับเวลาโดนทิ่ม แต่คือมันกลัวโดยที่ไม่มีสาเหตุซึ่งอาจจะมีผลตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับที่โดนเข็มแทงเข็มทิ่มทำให้จำจนฝังใจ หรืออาจจะโดนผู้ใหญ่คอยเตือนว่า ระวังเข็มนะมันจะทิ่มเอามันอันตราย และบนโลกนี้นะครับ ก็มีคนที่มีอาการดังกล่าวเนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว หลายๆคนก็กลัวเข็มนะครับ ตอนแรกๆผมก็กลัวเหมือนกัน จนผมได้เข้าไปทำงานที่โรงพยาบาลนะครับ เห็นเข็มเป็นพันเล่มเลย เลยหายกลัวเลยทีนี้ อันดับสี่ นิกโตโฟเบีย และฟาสโมโฟเบีย สองอาการนี้นะครับ ก็มีสาเหตุที่คล้ายๆกัน นิกโตโฟเบียนั้นคืออาการกลัวความมืด อืม คนส่วนใหญ่ก็น่าจะกลัวกันนะนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิง คนที่มีอาการนะครับ มักจะจินตนาการว่ามันน่าจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวอยู่ในความมืด มันมีตัวอะไรหรือเปล่า สัตว์ประหลาด น่าเกลียดน่ากลัว หนักๆหน่อยนะครับ พวกคนเหล่านี้ก็ไม่ยอมปิดไฟนอน หรือว่าไม่กล้าออกไปข้างนอกบ้านเวลากลางคืนเลยก็มี ต่อมานะครับ ฟาสโมโฟเบีย อันนี้ก็ไม่ใช่แค่กลัวความมืดนะครับ มันคืออาการของคนกลัวผี ก็คล้ายๆกับการกลัวความมืดนั่นแหละ แต่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ คือจินตนาการของคนเหล่านี้นั้น มันก็คือ มันน่าจะมีผีอยู่ที่ไหนสักแห่ง มันอาจจะทำให้ใจเต้นแรงนะครับ และก็หายใจไม่ออก บางคนก็เป็นลมล้มพับลงไปเลย อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ อันดับสาม บาโทโฟเบีย หรือว่าอาการกลัวความลึก หรือกลัวอะไรที่ลึกลงไป อาทิเช่น ใต้ทะเลลึก ในอุโมงค์ หรือว่าในหุบเขา บ่อน้ำ รูลึกๆที่เรามองไม่เห็นข้างล่างนะครับ หลายๆคนนะครับ อาจจะจินตนาการว่าข้างล่างนั่น หรือข้างในนั่น มันต้องมีอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวอยู่แน่นอน เช่น อสุรกาย น่ากลัวน่ากลัว ไม่ก็ปลาที่มีรูปร่างแปลกๆน่ากลัว รวมไปถึงอาการกลัวตกจากที่สูงอีกด้วย อันดับสอง โนโมโฟเบีย หรือว่าอาการกลัวการขาดโทรศัพท์ ซึ่งมันน่าจะเป็นอาการปกติของคนทุกวันนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าใครหลายๆคนเนี่ยแทบจะไม่ห่างจากสมาร์ทโฟนของตนเลย ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไปอื้อก็เอาเข้าไปด้วย กดกดไปด้วย อื้อไปด้วยนะครับ แถมตอนนอนนะครับ โทรศัพท์เนี่ยมันก็ยังอยู่ข้างๆเราอีกต่างหาก อืม เว้นแต่เราจะไปชาร์จแบตนะครับ แต่ถ้าว่านะครับอาการเหล่านี้ก็ยังไม่เข้าข่ายโนโมโฟเบีย คนที่เข้าข่ายนั้นนะครับ จะรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ในเวลาที่มือถือไม่ได้อยู่ใกล้ๆตัว หรือว่าพวกเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลย เพราะว่าแค่แบตโทรศัพท์กำลังจะหมด อันดับหนึ่ง ทริโปโฟเบีย หรือว่าอาการกลัวรู และหลายคนนะครับเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกขนลุก ไม่อยากมอง ขยะแขยง ขนลุก จักจี้ ขนลุก ผมไม่ชอบรูปภาพพวกนี้จริงๆเลย ให้ตายสิพับผ้า แต่มันก็เป็นอาการของคนทั่วไปนะครับ ที่จะรู้สึกขนลุกขยะแขยง ไม่อยากมอง แต่สำหรับคนที่กลัวมากๆนะครับ จนเข้าข่ายทริโปโฟเบียนั้น เมื่อได้เห็นรูปภาพเหล่านี้แล้ว อาจจะเป็นลม ลมพับไปเลยก็มี อืม ท่านผู้ชม หวังว่าคงยังไม่มีใครเป็นลมนะครับ ใครดูคลิปผมแล้วเป็นลมเนี่ย โอ้โห สถิติใหม่ แห่งการทำคลิปกันเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับ ความจริงมันก็เหลืออีกหนึ่งอันดับนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะยัดใส่ลงไปใน list ดีหรือเปล่า อย่างนั้นเลย อันดับศูนย์ นีโอโฟเบีย หรือว่าอาการของคนที่กลัวนวัตกรรมใหม่ๆ มักจะพบเห็นได้ในกลุ่มคนเฒ่าคนแก่ และอาจจะพบเห็นในคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง คนเหล่านี้พยายามจะหลีกเลี่ยง ไม่ยอมรับ ไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คิดว่าของเดิมนั่นแหละ ดีแล้ว ของใหม่อะไรก็ไม่รู้กะโหลกกะลา คนเหล่านี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นคนหัวโบราณ ไม่ก็จะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมมากๆ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครกลัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างโลดนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เย่วะกิ๊กกิ้ว